สวัสดีค่ะ วันนี้ นัดก็จะมารีวิวในเรื่องของATK นะคะ ชุด ATK แต่ว่าของนัทเนี่ยมันจะเป็นสำหรับการใช้น้ำลายนะคะ คือเราจะไม่ใช้การแยงจมูกนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนัทได้แยงจมูกไป2ครั้งแล้วนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็ เป็นเพราะ ไปวัดอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาก็เลยเกิดความ วิตกนะคะ ก็เลยไปตรวจมา1รอบ ผลรอบแรกก็เป็น negative ส่วนรอบที่2ก็ ที่ทำงานของเราหัวหน้า เราบอกให้ไปตรวจแล้วก็เอาผลมายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นโควิดนะคะ เพราะว่า คนในทีมเดียวกันที่ทำงานใกล้ๆกันเนี่ยมีคนติดโควิด2คนเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเราจะทำตรวจครั้งที่3เราก็จะใช้ เป็นการตรวจแบบน้ำลายนะคะ เราก็เลยสั่งซื้อทางออนไลน์มานั่นเองค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์ ในชุดของเขาอะนะคะ ก็จะมี อันนี้นะคะเป็นหลอดน้ำยานะคะ เนี่ยค่ะน้ำอันนี้คือน้ำยาที่เขามา กับหลอดนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ อุปกรณ์สำหรับ ที่เวลาเราทำแบบนี้ค่ะ ที่จะเอาน้ำลายมาจากปากเราเนี่ยในลำคอเราเนี่ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือ จะเป็นหลอดเล็กเนี่ยค่ะ เป็นที่ดูด น้ำกับน้ำยาที่น้ำลายกับน้ำยาที่ผสมกันแล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ แกะออกมาก็จะเป็นไอ้แผ่นสี แผ่นสี่เหลี่ยมยาวๆนั่นแหละค่ะ ที่เขาเอามาดูผลว่าเป็น negative หรือว่า positive นะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็ เขาให้เปิด ฝาอันนี้ออกมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เอา อันนี้ค่ะ ต่อบุตรเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ต้องกระแอมแกม <coughs> อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วเราก็บ้วนน้ำลายลงไปนะคะ เสร็จแล้ว พอได้น้ำลายของเราแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำ เช็คไปเช็คมาอย่างเงี้ยค่ะ จนมันเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ใช้ ตัวนี้ค่ะ ก็คือ ไปบีบตรงนี้ บีบได้นะคะ ก็บีบแล้วก็ให้น้ำจากหลอดทดลองเนี่ยค่ะ เข้ามาในนี้เสร็จแล้วในนี้ก็จะเป็นที่ว่าเป็นแผ่นนั้นนะคะแล้วเราก็เอาน้ำมาหยดในแผ่นนี้ เนี่ยค่ะ มาหยดในแผ่นนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอรอไปเขาบอกว่าประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ก็ระยะเวลาพอๆกับที่เราไปตรวจ ATK ข้างนอกนะคะ เราประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ถ้าผลมันเป็นขึ้นมาขีดเดียวที่ตัว C ก็แสดงว่าเราไม่ติดนะคะ แล้วก็ถ้าผลมันเป็น 2 ขีด คือมีทั้งขีดที่ตัว C แล้วก็ขีดที่ตัว T ก็แปลว่าเราติด positive นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมีผลมีขีดที่ตัว C แล้วก็ตัว T เป็นแบบไม่จางๆ ก็แปลว่าเราติดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันจะมีผลอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ ที่แปลว่าไม่สามารถบอกได้ว่าผลเป็นยังไง ก็คือทั้งตัว C และตัว T ไม่มีขีดอะไรขึ้นเลยนะคะ ก็คือเป็นขาวๆไปเลย อันนี้คือเราไม่สามารถสรุปผลได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นขีดเดียวขึ้นมาที่ตัว T ก็แปลว่าไม่สามารถสรุปผลได้นั่นเองนะคะ อันนี้แหละค่ะ ก็อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องแปลก เรื่องคือไม่ใช่แปลกหรอกนะคะ ก็คือแหวกแนวออกไปจากช่องของเราที่เรานำเสนออาชีพของเราซึ่งเราเป็นเซลล์ขายสินเชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นเซลล์ขายสินเชื่อ แต่ว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับอาชีพของเรา เพราะว่าเราต้องไปพบปะผู้คนมากมาย หลากหลายอาชีพแล้วก็หลากหลายที่นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆ ซึ่งตัวเราเองเราก็ยังไม่ได้ทำการตรวจโดยวิธีนี้เลยนะคะ เราแค่แกะ <laughs> ออกมาจากกล่องให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองนะคะ เผื่อว่าใครสนใจก็สามารถซื้อได้ตามออนไลน์นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณ 50 บาทต่อชุดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ